สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในเลเวลของเซต sub level พื้นฐานเซตนะครับ ชีทที่สามวิดีโอที่สองวิดีโอชื่อว่าการเขียนเซตครับ จากวิดีโอครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนการอ่านเซตมาแล้ว ว่าถ้ามีเซตที่บอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์มา เราจะเปลี่ยนเป็นเซตที่แจกแจงแบบสมาชิกได้อย่างไร แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนเซตนะครับ การเขียนเซตจะมีสองแบบก็คือ แบบแรกก็คือแบบแจกแจงสมาชิก คือการเขียนสมาชิกแต่ละตัวลงในเซต เขียนสมาชิก แต่ละตัวลงในเซตนะครับ ก็คือบอกเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นที่เราเคยเขียนกันไปแล้วก็คือ A เท่ากับเซต หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆอย่างนี้ หรือว่า B เนี่ยเท่ากับเซตของ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ก็คือบอกว่า B มีสมาชิกแค่สี่ตัวนี้นะครับ ถัดมาก็คือเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ ก็คือเราจะเขียนในรูปของเซตของ x แล้วก็เป็นสมาชิกของอ่าอันนี้คือขอบเขตของมันนะครับ โดยที่อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ ซึ่งเช่นเดิมนะครับ ตัวด้านหน้าฮะก็คือสมาชิกในเซตนั่นเอง โดยที่สมาชิกในเซตเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับขอบเขตของมัน อย่างเช่น ถ้าขอบเขตเป็นจำนวนนับสมาชิกทุกตัวก็จะต้องเป็นจำนวนนับด้วย และก็สมาชิกทุกตัวก็ต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ด้วยครับผม ตัวอย่างเช่นเซต A เนี่ยนะฮะ เราสังเกตว่ามันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆ มันก็คือจำนวนเต็มตั้งแต่หนึ่งขึ้นไปนั่นเอง เราก็จะเขียนเซตเนี้ยโดยแปลงสมาชิกนี้ให้เป็นใช้เงื่อนไขข้อความก่อน เงื่อนไขข้อความ จากนั้นก็ใช้เงื่อนไขข้อความเนี่ยแปลงเป็นเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์อีกทีนะครับ นั่นก็คือ a จะเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม ที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง เราก็จะได้เงื่อนไขที่เป็นข้อความมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะแปลงเงื่อนไขข้อความนี้ให้เป็นเงื่อนไข ทางคณิตศาสตร์ก็คือเซตของ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มอ่าแล้วก็ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเป็นแบบนี้นั่นเอง หรือว่าในบางครั้ง เราอาจจะเขียน ตัวเนี้ยให้เป็นขอบเขตของมันก็ได้ นั่นก็คือ เซตของ x ที่เป็นจำนวนเต็มอ่าโดยที่ x มากกว่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง สามารถเขียนได้หลายแบบนะครับสำหรับเซตเซตหนึ่งหรือว่าอย่างเช่น b เนี่ย เราก็สังเกตเช่นเดิมอ่า b มันก็คือห้า หก เจ็ด แปด มันเป็นจำนวนเต็มที่อยู่ ตั้งแต่ห้าถึงแปดนั่นก็คือ b คือเซตของ x โดยที่ x เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม ที่ มากกว่าสี่อ่าคือตั้งแต่ห้าต้นไปแล้วก็ แต่ว่า น้อยกว่าเก้า อ่าจากนั้นเราก็เอาไปเขียนเป็น สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ x มากกว่าสี่ก็คือสี่น้อยกว่า x แล้วก็ x น้อยกว่าเก้านั่นเอง ได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างกันครับ จงเขียนเซตต่อไปนี้ในรูปแบบต่างๆเซตของจำนวนเต็มที่มากกว่าลบสองแต่ว่าน้อยกว่าเจ็ด เราก็ไปดูว่า จำนวนเต็มที่มากกว่าลบสองก็ตั้งแต่ลบหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สองไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่น้อยกว่าเจ็ดน้อยกว่าเจ็ดก็คือหกเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองหรือว่าถ้าจะเขียนแบบบอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ก็คือ เซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มอ่าแล้วก็ ลบสองน้อยกว่า x แล้วก็น้อยกว่าเจ็ด อ่าแบบนี้นั่นเอง หรือว่าเช่นเดิมนะครับเราอาจจะเอาเนี้ยไปไว้ข้างหน้าก็คือเซตของ x ที่เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ โดยที่ลบสองน้อยกว่า x น้อยกว่าเจ็ดแบบนี้ก็ได้ครับถัดมานะครับ b แทนเซตของคำตอบของสมการอ่านี่นั่นก็คือเราก็ไปทดเลขก่อน x กำลังสองลบ สาม x บวกสองเนี่ยเท่ากับศูนย์เราก็จะได้ว่า x ลบสองคูณกับ x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ดังนั้น x ของเราก็คือสองหรือว่าหนึ่งนั่นเอง เราก็เลยไปเขียนแบบแจกแจงสมาชิกคำตอบก็คือสองกับ หนึ่ง ส่วนการเขียนแบบบอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ก็คือ เซตของ x อ่าโจทย์ไม่ได้กำหนดขอบเขตมา เราก็บอกว่าอ่าเงื่อนไขของมาเลยก็คือ x กำลังสองลบ สาม x บวกสองต้องเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อมานะครับ C แทนเซตของกำลังสอง ของจำนวนเต็ม บวกที่มีค่าไม่เกิน สิบสาม จำนวนเต็มบวกที่มีค่าไม่เกิน สิบสาม เนี่ยมันก็คือ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบสาม นั่นเอง ดังนั้นกำลังสองของมันก็คือ หนึ่งกำลังสอง สองกำลังสอง สามกำลังสอง ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบสาม กำลังสอง นั่นเอง เราก็เลยได้ว่ามันก็คือ หนึ่ง สี่ เก้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง สำหรับการเขียนแบบบอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ เนื่องจากสมาชิกมันไม่ใช่ x และมันคือ กำลังสองของจำนวนเต็มแหละ โดยที่จำนวนเต็มตัวนั้นเนี่ย x ต้องเป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็ x ไม่เกิน สิบสาม ก็คือน้อยกว่าเท่ากับ สิบสาม นั่นเอง ถัดมานะครับ ต้องเขียนเซตต่อไปนี้ในรูปแบบแจกแจงสมาชิก โจทย์ก็ ให้แบบเงื่อนไขข้อความมาแล้ว เราก็เอาไปเขียน สมาชิกเลย ข้อแรกนะครับ A เป็นจำนวนตรรกยะที่เป็นผลเฉลยของสมการ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบสองเท่ากับศูนย์เราก็ไปคิดเช่นเดิม สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบสองเท่ากับศูนย์ก็แยกตัวประกอบเป็น สอง เอ็กซ์ กับ x ก็คือ ลบสองบวกหนึ่ง เราก็จะได้ว่า x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองกับสองนั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยได้ว่า a ก็จะเท่ากับเซตของ ลบหนึ่งส่วนสองกับ สองนั่นเอง ซึ่งทั้งสองตัวเป็นจำนวนตรรกยะทั้งคู่เลย ต่อมา b เท่ากับเซตของ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง x เป็นจำนวนเต็มบวกที่เป็นผลเฉลยของสมการ อ่าเราก็เช่นเคย x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์อ่า x ลบสอง x บวกสอง เท่ากับศูนย์นั่นก็คือ x เท่ากับ สองกับลบสองนั่นเอง แต่ว่าโจทย์บอกว่า x เป็นจำนวนเต็มบวก เราก็ไม่เอาลบสอง ต่อมาหน้าตาของสมาชิกก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เราก็ต้อง เขียน b เท่ากับเซตของสองคูณกับ x บวกหนึ่ง ซึ่ง x ของเราก็คือเลขสองนั่นเอง ก็จะเท่ากับเซตของห้านั่นเองนะครับ ถัดมา c คือเซตของ x กำลังสองโดยที่ x เป็น จำนวนเฉพาะบวกที่ไม่เกินยี่สิบ จำนวนเฉพาะบวกก็คือ มีสอง สาม ห้า เจ็ดไปเรื่อยๆจนถึง สิบเก้านะครับ ดังนั้นจำนวนเฉพาะบวก c ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่ง c ก็จะเท่ากับเซตของ สองกำลังสองลบหนึ่ง สามกำลังสองลบหนึ่ง ห้ากำลังสองลบหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง สิบเก้ากำลังสองลบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวแรกก็จะเป็นสามเป็นแปดเป็นยี่สิบสี่ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายคือสามร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งข้อสังเกตก็คือสำหรับพวกกำลังสองเนี่ย ระยะห่างมันจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ตัวหลังๆเนี่ยจะยิ่งห่างกันมากขึ้นเรื่อย ถัดมานะครับ D เนี่ยเท่ากับเซตของอ่า x บวกหนึ่ง ส่วน x นะครับ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าลบสามแต่ว่าน้อยกว่าเจ็ด จำนวนเต็มที่มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าเจ็ดเนี่ยก็คืออ่าตั้งแต่ลบสองขึ้นไป ลบหนึ่ง ศูนย์ไปเรื่อยๆ จนถึงน้อยกว่าเจ็ดก็คือหก อย่างนั้น D เนี่ยก็จะต้องเท่ากับเซตของ อ่า ลบสองบวกหนึ่งหารด้วยลบสอง ลบหนึ่งบวกหนึ่งหารด้วยลบหนึ่งอ่ะไปเรื่อยๆจนถึง หกบวกหนึ่งหารด้วยหกนะครับ ก็คิดเลขออกมา โดยที่ขอบเขตของมันนะครับ ขอบเขตอันเนี้ย เป็นจำนวนจริง เพราะว่าไม่ได้เขียนไว้ดังนั้นมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น ศูนย์บวกหนึ่งส่วนศูนย์เนี่ยอันเนี้ย ไม่เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ดังนั้นตัวนี้ก็คือจะไม่อยู่ในเซตนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวอย่างที่สาม อ่าจงเขียน เซตต่อไปนี้ในรูปแบบของบอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ อ่าก็ให้เงื่อนไขข้อความมาเราก็แปลงเป็นเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์นะครับอ่าอันนี้ก็คือสมการเดิมเลยเราได้ว่า อ่า k เนี่ยก็จะเท่ากับเซตของ x โดยที่อ่า x เป็นจำนวนตรรกยะ x ก็คือเป็นสมาชิกของ q แล้วก็ เป็นผลเฉลยของสมการเราก็เขียนไปเลย สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สาม เอ็กซ์ ลบสองจะต้องเท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่าต่อมา h เท่ากับเซตของ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งโดยที่อ่า x เป็นจำนวนเต็มบวก x เป็นสมาชิกของ z บวก โดยที่เป็นผลเฉลยของสมการก็คือ x กำลังสองลบสี่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ L เท่ากับ เซตของ x กำลังสองโดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะบวกที่ไม่เกินยี่สิบ ก็คือ เซตของ x กำลังสองลบหนึ่งโดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะบวกก็คือเป็นสมาชิกของ p แล้วก็ ไม่เกินยี่สิบก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับยี่สิบนั่นเอง ถัดมานะครับ d เท่ากับเซตของ x บวกหนึ่งหารด้วย x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มแล้วก็ x มากกว่าลบสามแต่น้อยกว่าเจ็ดก็คือลบสามน้อยกว่า x น้อยกว่าเจ็ดนั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดมา จงเขียนเซตต่อไปนี้ในรูปของเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ซึ่งน้องๆจะสังเกตว่าถ้าเราเขียน การแจกแจงแบบนี้เป็น เงื่อนไขข้อความได้ เราก็จะสามารถแปลงเป็นเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์ได้อย่างง่ายเลยนะครับ ดังนั้นพี่ก็จะแนะนำให้น้องดูว่าสมาชิกแต่ละตัวเป็นยังไงอ่ะแล้วเขียนเป็นเงื่อนไขข้อความก่อน จากนั้นก็เปลี่ยนเงื่อนไขข้อความเป็นเงื่อนไขคณิตศาสตร์อีกทีหนึ่ง ตัวอย่างแรกนะครับ A เนี่ย จากที่มันเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราสังเกตว่ามันเป็นจำนวนเต็มหมดเลย แล้วก็เป็นจำนวนเต็มที่ตั้งแต่ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เจ็ด นะครับ นั่นก็คือเซตของ x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหรือเท่ากับ สาม แต่ว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด อืม เราก็ไปเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือ x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม แล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ สาม ก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับ สาม แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ เจ็ด แบบนี้นั่นเอง ถัดมานะครับ b เท่ากับเซตนี้เราจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยเป็นหนึ่งหมดเลย แต่ว่าข้างล่างอ่ะมันไล่กันตั้งแต่สองไปสามอ่าเพิ่มมาหนึ่ง สามไปสี่ สี่ไปห้า ห้าไปหก ไปเรื่อยๆจนถึงสิบ นั่นก็หมายความว่าหน้าตาของมันเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งส่วน x นะ โดยที่ x เนี่ยก็คือเป็นจำนวนเต็มตั้งแต่สองถึงสิบ เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งแต่น้อยกว่าสิบเอ็ด นั่นคือเซตของหนึ่งส่วน x โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม แล้วก็มากกว่าหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่า x น้อยกว่าสิบเอ็ด นั่นเอง ถัดมานะครับ c เท่ากับเซตของหนึ่ง สามส่วนสอง สอง ห้าส่วนสอง จะสังเกตว่ามีทั้งจำนวนเต็มและตรรกยะเลย เราก็ถ้ามองดีๆ หนึ่งเนี่ยมันก็คือสองส่วนสอง สามส่วนสอง สี่ส่วนสอง ห้าส่วนสอง ไปเรื่อยๆ นั่นก็หมายความว่าตัวบนเนี่ยมันตั้งแต่สองไปเรื่อยๆ แต่ตัวล่างเนี่ยเป็นสองตลอด ดังนั้นมันก็ควรจะเป็น x ส่วนสอง โดยที่เช่นเดิม x เป็นจำนวนเต็ม ที่มากกว่าหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือเท่ากับเซตของ x ส่วนสอง โดยที่ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม x เป็นสมาชิกของ z แล้วก็ x มากกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับ ถัดมา d เท่ากับ เจ็ด ยี่สิบหก หกสิบสาม ซึ่งเราสังเกตว่าเนี่ย อันเนี้ยมันห่างกันสิบเก้า ซึ่งอันเนี้ยห่างกันแบบเยอะมากๆเลย มากกว่าสิบเก้า การเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ เช่นเดิมที่พี่บอกไปแล้วก็คือมันอาจจะเป็นการยกกำลัง x กำลังสองหรือว่า x กำลังสามอะไรพวกนี้ ซึ่งเราสังเกตดูดีๆเจ็ดเนี่ยมันก็คือ สองกำลังสามลบหนึ่ง อ่ายี่สิบหกคือสามกำลังสามลบหนึ่ง ส่วนเก้าเก้าเก้าก็คือ สิบกำลังสามลบหนึ่งอ่าอย่างนั้นเราก็หมายความว่าสมาชิกของมันเนี่ย d ก็ต้องเท่ากับเซตของ x กำลังสามลบหนึ่งโดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มตั้งแต่ สองไปถึง สิบเลยนั่นก็คือ ที่ มากกว่า หรือเท่ากับ สอง แต่น้อยกว่า หรือ เท่ากับ สิบนั่นเองนั่นก็คือเซตของ x กำลังสามลบหนึ่งโดยที่ อ่า x เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหรือเท่ากับสองอ่าสองน้อยกว่าเท่ากับ x แล้วก็ x น้อยกว่าเท่ากับสิบนั่นเอง และสุดท้ายนะครับ e เท่ากับ หนึ่งอ่าลบหนึ่ง สองลบสาม สี่ลบห้า หก ไปเรื่อยๆซึ่งเราจะสังเกตว่ามันเป็นลบแล้วก็มาบวกแล้วก็มาลบแล้วก็มาบวก อืม อย่างนั้นถ้าเราเอาเนี้ยไปเขียนเป็นแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คือ จำนวนเต็ม ตั้งแต่หนึ่ง ขึ้นไป แล้วก็ การคูณด้วยลบหนึ่งเนี่ย ลบหนึ่งกำลังหนึ่งมันก็คือลบหนึ่ง แล้วก็ ลบหนึ่งกำลังสองมันเป็นหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสามมันก็เป็น ลบหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งกำลังสี่มันกลับกลายเป็นหนึ่ง อืมมันสลับกันเป็นแบบ ตัวแรกเป็นลบตัวสองเป็นบวกตัวหลังเป็นลบตัวสี่เป็นบวก นั่นก็หมายความว่าหน้าตาของมันเนี่ย ก็น่าจะเป็น เซตของ ลบหนึ่งกำลัง x คูณด้วย x นั่นเองโดยที่ x เนี่ย เป็นจำนวนเต็ม ที่ มากกว่า หรือ เท่ากับหนึ่งนั่นเองนั่นก็คือเซตของ ลบหนึ่งกำลัง x คูณด้วย x โดยที่ อ่า x เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ x มากกว่าเท่ากับหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับ สำหรับหัวข้อถัดมานะครับ เซตการหาร เซตการหารเนี่ยมันก็คือ เราจะพูดถึงการหารก่อน การหาร A ด้วย B แล้ว เหลือเศษเป็น R เราจะสามารถเขียนได้เป็น A เท่ากับ คิว บี บวกด้วย R นั่นก็คือตัวตั้ง จะเท่ากับผลหารคูณด้วยตัวหาร แล้วก็บวกด้วยเศษของมันนั่นเอง นั่นก็คือตัวอย่างเช่น หาร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยเลขเจ็ดนะครับ เราก็จะได้ว่าสิบเอ็ดหารเจ็ดเนี่ยมันเหลือมันได้เท่ากับหนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือหนึ่งแล้วก็มีเศษเป็นสี่เราก็จะได้ว่าสิบเอ็ดเนี่ยเท่ากับหนึ่งคูณเจ็ดแล้วก็บวกด้วยสี่นั่นเองซึ่งมันก็คือเท่ากับสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็คือตัวตั้ง แล้วก็เจ็ดก็คือตัวหาร แล้วก็สี่อันนี้ก็คือเศษนั่นเอง ต่อมานะครับเซตการหารเซตการหารก็คือเซตการหาร คือเซตของจำนวนเต็มนะที่เป็นตัวตั้งเนี่ยฮะที่หารด้วยตัวหารแล้วมีเศษเท่ากัน เซตของจำนวนเต็มที่เป็นตัวตั้ง ที่ถูกหารด้วยตัวหาร หารด้วยตัวหารแล้วมีเศษเท่ากันตัวอย่างเช่น เซตของการหารด้วยสามแล้วเหลือเศษหนึ่งนะครับ หารด้วยสามแล้วก็เหลือเศษหนึ่งก็จะมีพวกมีสี่มีหนึ่งมีสี่มีเจ็ดมีสิบ สิบสามไปเรื่อยๆหรือว่าจะเป็นด้านลบก็ได้เช่นกันนะฮะก็เป็นลบสองลบห้าไปเรื่อยๆครับซึ่งเราจะสังเกตว่าอันนี้นะฮะความห่างของมันเนี่ยก็จะเท่ากับตัวหารเลยนั่นก็คือสาม สาม สามทุกตัวซึ่งทุกตัวเนี่ยหารสามก็จะเหลือเศษหนึ่งนั่นเองซึ่งเราก็จะสามารถเขียนเป็นเซตได้โดยที่มีหน้าตาแบบนี้นะครับก็คือจะต้องเขียนในรูปของ คิว บี บวก R โดยที่ b เนี่ยคือสามแล้วก็ r คือหนึ่งอย่างนั้นเราก็จะเขียนในรูปของ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งโดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเองโดยที่มีเงื่อนไขอะไรอื่นๆก็ว่ากันไป ต่อมานะครับก็จะมีเซตพิเศษที่เราต้องรู้จักก็คือจำนวนคู่กับจำนวนคี่นะครับ เริ่มที่จำนวนคู่ก่อน อันนี้มันก็คือจำนวนที่หารด้วยสองลงตัว การหารลงตัวนี้ครับ มันก็คือหมายความว่ามีเศษเท่ากับศูนย์นั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้ว่ามันก็เซตของจำนวนคู่ก็จะเท่ากับเซตของ สอง เอ็กซ์ โดยที่ x เป็นสมาชิกของ z นั่นเอง แล้วก็จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่หารด้วยสอง แล้วก็ต้องเหลือเศษเป็นหนึ่งนั่นเอง แล้วก็จะได้ว่ามันก็คือเซตของ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่ง โดยที่ x อ่าเป็นจำนวนเต็มนั่นเอง เราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบบอกเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์นะในรูปของเซตการหาร อันแรกนะครับ เซตของจำนวนเต็มที่หารด้วยห้าลงตัว การหารลงตัวก็เช่นเคย มันก็คือเซตของอ่าตัวหารก็คือ ห้า เอ็กซ์ อ่าบวกเศษก็คือบวกศูนย์ โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ต่อมา A แทนเซตของจำนวนคู่ที่มากกว่าลบเจ็ดแต่ไม่เกินสามสิบเอ็ดอ่ะมันก็คือเท่ากับเซตของ สอง เอ็กซ์ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็มีเงื่อนไขก็คือจำนวนคู่นั้นเนี่ยมีค่ามากกว่าลบเจ็ดแต่ไม่เกินสามสิบเอ็ดนั่นคือลบเจ็ดน้อยกว่า สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าจำนวนคู่นะครับ ไม่ใช่ x แล้วก็ไม่เกินก็คือน้อยกว่าเท่ากับสามสิบเอ็ดนั่นเอง ซึ่งเราก็จะเปลี่ยน สอง เอ็กซ์ ตัวนี้ให้อยู่ในรูป x นะครับ ก็คือ สอง เอ็กซ์ โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มเช่นเดิม แล้วก็ลบเจ็ดส่วนสองน้อยกว่า x น้อยกว่าเท่ากับสามสิบเอ็ดส่วนสองนั่นเอง ถัดมานะครับ อืม ให้เซตนี้มา เราก็ดูว่ามันห่างกันเท่าไหร่ นั่นก็คือห่างกันเจ็ดนั่นเอง แต่ละตัวห่างกันเจ็ดหมดเลย แล้วก็ไปดู เราก็ได้ว่าตัวหารเท่ากับเจ็ด แล้วก็เศษเนี่ย เราก็ลองเอาสุ่มมาตัวหนึ่งก็คือสมมุติเอาเก้าเท่ากับเจ็ดคูณหนึ่งบวกด้วยสอง อย่างนั้นเศษของเราก็คือเป็นสองนั่นเอง เราก็จะได้ว่า B ก็เท่ากับ เซตของ อ่า ตัวหาร เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ บวกสอง โดยที่ อ่าเราก็จะสังเกตว่าครับตัวเริ่มมันก็คือลบห้า ลบห้าเนี่ยจะเท่ากับ เจ็ดคูณด้วยลบหนึ่งบวกด้วยสอง อย่างนั้น x ของเรา อ่าเป็นจำนวนเต็มที่ต้องเริ่มต้นด้วย ลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งนั่นก็เท่ากับ x แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดก็คือ เจ็ดคูณเจ็ดแล้วก็บวกสอง นั่นคือตัวสุดท้ายของเราก็ต้องเป็นเลขเจ็ดนั่นเองก็จะได้เซตแบบนี้ออกมานะครับ ต่อมา c เท่ากับเซตของ x โดยโดยที่ x หารด้วยสิบสามแล้วเหลือเศษสี่นั่นก็คือจะเป็น สิบสาม x บวกสี่นั่นเองอ่าโดยที่ x ต้องเป็น จำนวนเต็มแล้วก็ x มีค่า มากกว่าลบสี่สิบเจ็ดแต่ว่า น้อยกว่าหกสิบเจ็ดนั่นก็คือ ลบสี่สิบเจ็ด น้อยกว่า x แล้วก็น้อยกว่าหกสิบเจ็ดนั่นเอง สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากน้องๆทำแบบฝึกหัด เพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นแล้วก็ความแม่นยำมากขึ้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ